ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมขับรถกลางทะเลทรายแต่ตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีกลางทะเลทราย ซึ่งเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้อะไร The Long Drive หรือว่า a Dusty Trip ใน Roblox นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือเขามีรถเยอะมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของ เฮ้ยเดี๋ยวมีรถคันใหม่มาแล้วเหรอ โอ้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเติมนะไม่ค่อยมีของฟรีอะไร อันนี้เราก็จะมาลองเล่นแบบโหมดใหม่นะ มันจะเล่นแค่คนเดียวนะ แต่เสียดายเหมือนมันต้องเล่นหลายคนนะครับ ซึ่งผมอยากเล่นคนเดียว ไม่รู้มันจะมีใครแอบเข้ามาเปล่าผมอยากเล่นคนเดียวนะครับ ก็ฝากว่า ผมจะเล่นคนเดียวนะ เริ่มแล้ว มาแล้วครับ โอเค นี่โอ้ นี่ลักษณะเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะ Infinite โอเค Infinite นี่คือรถที่เรามีนะมีรถคันอื่นไหม หรือว่าต้องติดมา มันจะมีแค่คันเดียวเราต้องไม่มีแค่คันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวใส่ของก่อนแล้วกันเอาจริงผมมีรถ นะ ผมมีรถ มีรถฟรีที่ต้องรอครบชั่วโมงอะผมมี แต่ว่าไม่รู้แต่ด่านนี้เหมือนเขาไม่ได้ให้มานะ อันนี้อะไรอะแก๊สปะ อุ๊ยแก๊ส แก๊สเก้าลิตรเหมือนเดิม อันนี้ก็แก๊ส ผม อันนี้มันมีสองอันผมจะเก็บไว้อันหนึ่งแล้วกัน คิดว่าไม่ในด่านใหม่อาจจะยาก อ้าวติดไม่ได้ เดี๋ยวว่าหนึ่งนะ ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก่อนมา อ่ะงั้นเดี๋ยวเติมก่อน เดี๋ยววางให้ครบก่อนก็ได้ มา มีรออันเดียวนะ โอเค โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ติดได้ยัง ดูก่อน มันทำไมเมื่อกี้ติดไม่ได้ ผมก็ติดไม่ได้นะ ไม่ได้มั้ง วางก่อน เดี๋ยวขอไปดูด้านในก่อนละกันมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมพาทัวร์นะผมเคยลองเข้ามาเล่นแล้ว อันนี้คือเพลงที่เปิด ใช่ไหมแต่ผมน่าติดลิขสิทธิ์แต่ว่าโดนไปแล้ว มันจะเป็นเหมือนเขาจะสร้างเป็นเกมแนวแบบ Roblox ยุคสมัยก่อนนะครับ เออไปแล้วจะหล่นไหมโอ้ เราจะไม่หล่นนะครับ คือผมติดแล้วมันติดมันมันเหมือนไม่ติดนะครับมาดูกันว่า จะมีอะไรมั่งหลังจากนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบชนเกือบชน ผมเข้าใกล้แล้วติดเอง ขึ้นมาหน่อยก็ได้ มีซอมบี้ด้วยนั่งซอมบี้ยุคสมัยก่อน เอาปืนก่อนแป๊บนึงนะครับ โดนโดน โอเคตาย ตาย เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็น อย่างฝึกมาไม่เคยเจอนะ โอ้มีหลายอย่าง ขอกินหน่อย มีหมวกด้วย อาหารเก็บไว้ดีกว่าไหมเดี๋ยวผมไปเจาะเอารถมาใกล้ๆก่อนละกันมา เออเกือบชนแล้ว เอาเว้ย โอเคอย่าขึ้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคโอเค เอ้ย ผมนั่ง เอาใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเอาของก่อนแป๊บนึง โอเคเติมครบแล้วไปก่อน ปืนหล่นไปนะ หวังว่าด้านหน้าผมหาปืนไม่เจอผมคิดว่าปืนอาจจะหล่น อืมด้านหน้าจะดูก่อนว่ามีปืนไหม อาจจะไม่มีปืน โอเคเดี๋ยวดูก่อน ผมว่าปืนหล่นแน่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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  เดี๋ยว โอเค ผมกด เบรกมือแป๊บ เออ มีอะไรไหม โอเค มันอยู่นู่น สวัสดีครับ อืม เต็มเต็ม มีอะไร เอ้ย เอ เค เฮ้ย เอ เค เมื่อกี้ เอ เค เอา เอ เค หล่น เอาเฮ้ย เอ เค หาย อันนี้นี่นี่ อุ้ยสามสิบแม็ก อุ้ยแรงแรง อืม เจอของดีนะเนี่ย ลองไปดูก่อน เออ จะเติมให้หมดเลยแล้วกัน คงจะไม่เยอะหรอกมั้งถังนี้ อาจจะเยอะ ก็ไม่รู้ อ่ะ เอ้ย หมดยัง โอเค หมดแล้ว ไป ไปต่อ ภารกิจที่จะไปให้ได้ สองพัน เมตร เพราะผมจะพาไปดูบอสก่อน หวังว่าจะ คลิปจะไม่สั้นเกินไป เพราะอาจคลิปอาจจะยาวก็ได้แต่นะ เดี๋ยวนะด้านด้าด้านหน้ามีบ้านไม่เคยเห็น บ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อน แต่ว่ามันก็ต้องพาไปหาบอสให้ได้แล้วหนึ่งนะบ้านหลังนี้ผมไม่เคยแวะ ผมไม่ยอมไม่ผมไม่ลืมเบรกมืออยู่แล้ว มั้ง เอ้ยมีซอมบี้ ซอมบี้ มีซอมบี้แปลว่ามีของไง เออตายแล้ว มีอีกไหม อุ้ย อุ้ยอย่าแรงเกิน infinity หมดเลยแฮะ อุ้ยของเยอะมาก เฮ้ย ผมมีเยอะไม่บอก ตายซะ เฮ้ยมีปืน มีขวาน อุ้ยบ้านหลังนี้เยอะดีดี โอเคเติมหมดแล้ว อ่าเราไปกันต่อเลยดูของดิ ผมกลัวหลุดมากเลย อาจจะหลุดไปแล้วนะ เอเคอย่าหลุดนะ หลุดไปแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวนะหลุดไปแล้วหรอ เอ้ยยังอยู่ยังอยู่โอเคนั่นไงหนึ่งด่านบอสแล้วแต่อันนี้ไม่ต้องแวะ เดี๋ยวแวะก่อน อันนี้ต้อง ต้องแวะต้องแวะ ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมตัว มาแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนมันจะมีบอสมา มาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนมายัง ไม่เป็นลูกบอลนะ โอ้ย โอ้ย ไอตัวไอตัวนี้ต้องฆ่าก่อน เดี๋ยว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 รีบไปถึงกัน เอ้ย จับโดน โอ้ย ตัวแดงตัวแดงด้านบน ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยมาแล้ว ครบแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนมีของให้เยอะมาก อ่านี่ยังได้เหรียญแล้ว กินไก่ด้วย อ่าได้แล้ว ออกจากตรงนี้ก่อน ดูท่าไม่ไหว ผมจะลองตรงไปที่ สามพันเอ้ยห้าพันเมตรเลยกันก่อนปิดคลิป เพื่อสองพันเมตรอาจจะชิลเกินไป ทุกคน ผมเจอด้านหน้าแล้วอ่ะ มันคืออะไร สะพาน สะพานใช่ไหม ใช่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยว้าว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  เดี๋ยวนะเอเคผม ยังอยู่ยังอยู่ ผมจะไม่เจออะไรว้าวว้าว โอ้ย เดี๋ยวรถผม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดูไม้ดิ เดี๋ยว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 ผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวรถผม เป็นไรไหมเนี่ย ว้าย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 สิ What is this? What is this place? What is เอ้ยไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อย่า อย่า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  เอ้ย รถผมตกไปแล้ว รถผมตกไปแล้ว ด้านหน้ามีอะไรไหม ของหายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันได้เหรอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืม ฝากกด อะไรให้ด้วย ว้ายว้ายว้ายก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ผมอยากฆ่าตัวพวกนี้ก่อน ถ้าใครอยากเห็นก็ดูต่อได้อยู่นิดนึงนะ ถ้าไม่อยากดูก็ออกได้เลย ผมแค่อยาก ดู ผมอยากฆ่ามันใส่ เมื่อกี้มันไล่ผมแบบไม่หยุดเลย โอเคปะ มีอะไรมั่ง เมื่อกี้ผมมีระเบิดอยู่นะ เห็นอยู่ เอามา ระเบิดห้าปี มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สามตัว แป๊บหนึ่งนะ นาที จะโดนไหมนะ ทำไมมันนานจัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระเบิดไม่ทำงาน ระเบิดไม่ทำงาน